กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Uma Musume Pretty Derby ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ support การ์ดครับผมในส่วนของสายวิ่งแทรกกันบ้างนะครับ โดยวิ่งแทรกเนี่ยมี support การ์ดอะไรดีๆบ้างครับ วันนี้ก็คัดมาเรียบร้อยครับผมรวมถึงการคำตอบครับผมที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับผมอ่ะมีใบไหนบ้างเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเริ่มจากที่ใบแรกเลยนะครับ ใบแรกของเราก็คือใบนี้เลยนะครับ Special Week ครับผม Special Week มีโพยคำตอบดังต่อไปนี้เลยนะครับ สังเกตได้เลยครับผมว่าโพยคำตอบของ Special Week เนี่ยจะมีค่านะครับผมในส่วนของการเพิ่ม stamina นะครับผมกับ speed ครับผมพร้อมกันนะครับนะโดยหลักๆเนี่ยจะมีในส่วนของการเสียค่าพลังกายไปด้วยนะครับนะและก็จะได้ในส่วนของ stat ที่สูงขึ้นมานะครับและก็เช่นเดียวกันครับผมมีทั้งในส่วนของการเพิ่มพลังกายที่เยอะมากตามไปด้วยนะครับ Special Week เนี่ยไม่ค่อยจะมีโพยคำตอบให้เลือกมากมายนะครับดังนั้นเนี่ยหลักๆเลยจึงไม่ใช่จะมีปัญหาในการจะจำในส่วนของการจะเลือกคำตอบนะครับนะอ่ะถัดมาครับผมเรามาดูในส่วนของ skill กันดีกว่านะครับ Special Week มี skill ดังต่อไปนี้ครับอย่างที่บอกครับผมว่าอีเวนต์คำตอบน้อยแต่ดังนั้น skill ก็เลยเยอะตามไปด้วยนะครับนะต้องบอกว่าสำหรับ Special Week เนี่ย skill เนี่ยค่อนข้างจะถือว่าน่าสนใจเลยนะครับโดยมาเริ่มกันเลยดีกว่า skill ที่หนึ่งครับผมก็คือ skill สนามไม่ดีนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยก็ทำให้ม้าเราวิ่งดีขึ้นนะครับต่อมาครับผม skill ที่สองครับผมก็คือวันไหนมีฝนตกครับผมม้าเราก็จะเก่งขึ้นนะครับ skill ที่สามครับผม skill Last Spark ครับผมก็จะทำให้ม้าเราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ skill ที่สี่ครับผมช่วงอ่าโค้งสุดท้ายนะครับผมม้าเราจะทำการเร่งความเร็วขึ้นมานะครับใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกนะครับอ่ะถัดมาครับผม skill ที่ห้าครับผมโค้งสุดท้ายครับผมม้าเราจะทำการเร่งความเร็วขึ้นมาครับผมใช้ในส่วนของสนามระยะกลางครับถัดมาครับผม skill ที่ห้านะครับไอ้ skill ที่หกนะครับนะก็ช่วงกลางสนามนะครับผมจะทำให้ม้าของเราเนี่ยอ่าฟื้นฟู stamina นะครับอ่าใช้ในส่วนของสายวิ่งนำครับผมและก็สุดท้ายครับผมก็คือ skill สีเขียวสุดท้ายนะครับผมก็คือ skill ออกตัวครับผมในส่วนของสายวิ่งแทรกนะครับมาดูโดยรวมแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า skill ที่ได้จากการของ Special Week เนี่ยมี skill ที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสนามไม่ดีนะครับผมก็เป็นแบบหนึ่งที่น่าสนใจนะรวมถึงวันฝนตกครับผมสอง skill เนี่ยถ้าเกิดมันจะอยู่ในการ์ดอีเวนต์นะครับผมหากใครเล่น พี วี พี ครับผมเราใช้การ์ดเปลี่ยนสภาพนะครับผมเป็นฝนนะครับผมแล้วก็ต่อด้วยสนามไม่ดีเนี่ยเราจะได้เบิ้ลด้วยกันสอง skill เลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครนะครับผมต้องการเป็น พี วี พี นะครับผมนะผมแนะนำเลยครับว่าการ์ด Special Week เนี่ยมี skill สองใบในใบเดียวเลยนะครับรวมถัดมาครับผมในส่วนของ skill Last Spark ครับคือต้องบอกเลยว่าสายวิ่งนำนะครับผมหรือสายวิ่งแทรกก็ตามนะครับผม Last Spark เป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าการ์ดใบนี้มี Last Spark ทั้งสาม skill เลยนะครับนะแล้วก็ skill heal นะครับผมที่เหลือก็ skill สายออกตัวนะครับก็ถือว่าโอเคเลยแหละนะ ถัดมาครับผมก็คือ ในส่วนของอ่า event skill กันแล้วกันนะครับ event skill ครับผม skill ที่หนึ่งครับผมเมื่อกำลังกายเราหมดครับผมจะทำการมีแรงฮึดขึ้นมาลู่อีกครั้งครับผมในส่วนของสนามระยะไกลนะครับต่อมาครับผมเป็น skill ที่สองนะครับผมก็คือ Last Spark ครับผมอันนี้เป็น rare skill เลยครับแล้วก็ skill ที่สามเป็น Last Spark เช่นเดียวกันครับนะก็ตรงส่วนนี้ก็คือมีแต่ Last Spark แหละครับนะถือว่าโอเคเลยนะครับนะการ์ด Special Week ครับ ถัดมานะครับผมเรามาดูการ์ดใบถัดไปดีกว่าครับการ์ดต่อไปครับผมการ์ด Wonder นะครับโดยการ์ด Wonder ครับผมมีโพยคำตอบดังต่อไปนี้เลยนะครับการ์ด Wonder เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีในส่วนของการฟื้นฟูพลังกายที่เยอะเลยนะครับนะใครที่อยากได้ครับผมอีเวนท์ที่ฟื้นฟูพลังกายครับผมการ์ด Wonder ก็ค่อนข้างจะถือว่าใช้ได้เลยนะ ถัดมานะครับผมก็คือเป็นอีเวนท์ที่มีคำตอบในส่วนของการเพิ่มความรู้นะครับผมกับเพิ่มความอึดนะครับนะแรงฮึดนี่ก็ถือว่าโอเคเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะเรามาดูในส่วนของ skill ของการ์ด Wonder ดีกว่านะครับการ์ด Wonder นะครับผมมี skill ดังต่อไปนี้นะครับโดย skill ที่หนึ่งครับผมก็คือเป็น skill สนามนะครับ skill ที่สองครับผมก็คือเมื่อมีม้าใช้แผนซ้ำกันหกตัวขึ้นไปครับผมเราก็จะเก่งขึ้นนะครับแผนซ้ำเดียวกับเราหกตัวขึ้นไปนะ แล้วก็ skill ที่สามครับผมเป็น skill Last Spark ครับผมเร่งความเร็วเร็วขึ้นนะครับ skill ที่สี่ครับผมช่วงกลางสนามครับผมจะทำการเร่งความเร็วขึ้นมาครับผมใช้ในส่วนของแผนวิ่งแทรกครับ skill ที่ห้าครับผมช่วงจบเกมนะครับผมจะทำการเร่งความเร็วขึ้นมาครับอันนี้ใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะต่อไปครับผมก็คือ skill ที่หกนะครับช่วงท้ายสนามครับผมม้าของเราเนี่ยจะทำการเร่งความเร็วขึ้นมาครับผมใช้ในส่วนของระยะไมล์นะครับ ต่อไปครับผมเป็น skill แดงแล้วนะครับผมอ่า skill แดงมีอะไรบ้างครับผมช่วงอ่ากลางเกมนะครับผมม้าที่อยู่หน้าเรานะครับผมก็ไอ้ม้าที่ใช้แผนนะครับผมวิ่งนำนะครับก็จะเหนื่อยง่ายขึ้นนะครับต่อไปครับผม skill แดงอันสุดท้ายนะครับผมช่วงท้ายเกมนะครับนะ ช่วงท้ายเกมนะครับผมม้าตัวไหนเนี่ยหากเราเนี่ยวิ่งตามหลังม้าอยู่ครับผมม้าที่อยู่หน้าเราเนี่ยก็จะเหนื่อยนะครับนะตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่กดดันได้ดีเลยนะครับ อ่าต่อไปเรามาดูในส่วนของ Event Skill นะครับนะ Event Skill ครับผมก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างจะมีอะไรใช้เยอะเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาเริ่มเลยนะครับในส่วนของ skill แรกครับผมเป็น skill แดงนะครับอันนี้เป็นการอ่า ลดความใจเย็นนะครับ อ่าน่าจะทำให้ม้าเราเนี่ยม้าที่นั้นเล่นผิดแผนนะครับผมอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าม้าที่ใช้แผนวิ่งนำเนี่ยจะทำให้การไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ได้นะครับนะน่าจะประมาณว่าให้ม้าที่เส้นแผนวิ่งนำเนี่ยออกตัวแรงขึ้นนะครับนะแล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะเหนื่อยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง skill ที่ถ้าโดนไปเนี่ยอาจจะส่งผลค่อนข้างจะสับสนเอาเรื่องเหมือนกันนะแต่ก็เป็นการเร่งให้เขาเนี่ยเร่ง speed ขึ้นมาด้วยนะครับต่อไปครับผมเป็น skill ความดังนะครับนะหากเราดังที่สุดเนี่ยเราก็จะวิ่งง่ายวิ่งดีขึ้นนะครับต่อไปครับผม skill ที่สามนะครับผมก็เป็นช่วงท้ายเกมนะครับผมก็ทำการเร่ง speed ขึ้นมาครับใช้ในส่วนของระยะไมล์นะครับต่อไปครับผม skill ที่สี่นะครับผมช่วงท้ายเกมนะครับผมก็ทำการเร่งความเร็วขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับนะ อันนี้ก็คือ เจอเจอเนินนะครับผมเจอเนินเนี่ยจะเร่งความเร็วขึ้นมานะครับก็ในส่วนของระยะไมล์เช่นเดียวกันนะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของกราฟวันเดอร์นะครับคือต้องบอกว่ากราฟวันเดอร์เนี่ยมี skill ที่ยอมรับว่าค่อนข้างจะดีหลาย skill เหมือนกันนะแต่เป็น skill ที่เรียกว่าไม่ใช่ค่อยๆจะชี้ขาดเท่าไหร่ครับเป็น skill ปะปลายรวมถึง debuff ที่ค่อนข้างจะควบคุมนะครับครอบคลุมเอาเรื่องเลยนะเอาละถัดมานะครับเรามาดูใบถัดไปกันดีกว่านะครับนะ ใบถัดไปนะครับ อ่ะ ใบถัดไปนะครับปึ๊บมาอีกแล้วนะครับผมคิตาซันนะครับนะ พี่คิตาซันอีกแล้วเหรออ่ะฮะใช่คิตาซันอีกแล้วครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับคิตาซันเป็นอะไรบ้างนะครับนะอ่ะเหมือนเดิมนะครับผมคิตาซันครบเครื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเพิ่มความอารมณ์นะครับผมเพิ่มอารมณ์เพิ่มกำลังกายเพิ่ม speed เพิ่ม power ครับนะมีครบทุกอย่างเลยครับคิตาซันนะครับก็ตามนี้เลยนะครับก็ใช้ใช้กันต่อไปนะครับนะเรามาพูดในส่วนของ skill กันอีกรอบกันละกันนะครับผมกันลืมนะครับนะ อ่ะ skill ครับผมก็แน่นอนครับผมเข้าโค้งเร็วขึ้นนะครับผม skill ที่หนึ่งนะ skill ที่สองก็คือเข้าโค้งแล้วไม่เหนื่อยนะครับ skill ที่สามครับผมวิ่งทางตรงไม่เหนื่อยครับผม skill ที่สี่ออกตัวดีครับ skill ที่ห้าครับผมเมื่อแรงหมดจะทำการฮึดสู้อีกครั้งครับผมใช้ในส่วนของระยะไกลครับถัดมาครับผม skill ที่หกอีกทีนะครับอ่ะ skill ที่หกครับผมก็คือช่วงอ่าโค้งนะครับผมจะทำให้เราโค้งดีขึ้นครับใช้ในส่วนของสนามระยะไกลนะครับแล้วก็ skill ที่เจ็ดนะครับผมก็คือวิ่งทางตรงดีขึ้นครับผมใช้ในส่วนของแผนวิ่งหนีครับผมและก็ skill สุดท้ายนะครับก็คือช่วงต้นเกมครับผมจะทำการอ่า สับขานะครับผมเปลี่ยนเลนดีขึ้นนะครับตรงส่วนนี้ใช้ในส่วนของแผนวิ่งหนีเช่นเดียวกันนะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าถึงแม้จะไม่มี skill ที่เกี่ยวกับสายวิ่งแทรกนะครับผมแต่ก็มี skill ระยะไกลนะครับผมก็สามารถใช้ได้ยาวเช่นเดียวกันครับในส่วนของคิตาซันนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือในส่วนของ Event Skill ครับผมวิ่งทางตรงดีขึ้นครับผมและก็ skill ที่สองก็คือเข้าโค้งดีขึ้นครับเป็น rare skill นะครับนะสมเป็นการคิตาซันนะครับนะว่าต้องยอมรับจริงว่าเป็นหนึ่งในการที่โกงนะครับผมเรียกว่าไปที่ไหนก็เจอนะครับนะ อ่ะใบถัดไปดีกว่านะครับใบถัดไปครับผมก็คือ Winning Ticket นะครับ Winning Ticket เนี่ยก็เป็นหนึ่งในการ์ดสายความอึดความฮึดนะครับนะอ่ะมาดูกันดีกว่าครับ event event มีอะไรบ้างครับอีเวนต์สังเกตเลยครับผมจะมีในส่วนของการเพิ่ม stamina เพิ่มความรู้สึกครับผมแล้วก็เพิ่มลูกไฟนะครับตรงส่วนนี้นะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่เรียกว่าใช้งานง่ายดีกว่านะ มาดูในส่วนของ skill กันดีกว่าครับ skill ของวินทิเกตเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะนะครับผมแต่รวมๆแล้วก็ถือว่ามี skill ที่น่าสนใจเยอะนะ อย่างแรกเลยนะครับผมก็คือในส่วนของ skill เขียวที่หนึ่งนะครับก็คือวิ่งสนามดีนะครับผมแล้วก็ skill ที่สองนะครับผมอ่า skill ที่สองเนี่ยก็คือวันฟ้าครึ้มนะครับวันไหนฟ้าครึ้มเนี่ยก็จะวิ่งดีขึ้นนะครับ skill ที่สามครับผมช่วงกลางเกมนะครับนะกลางสนามเนี่ยก็จะเร่ง speed ขึ้นมาครับผมใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกนะครับ skill ที่สี่ครับผมช่วงท้ายสนามนะครับก็จะทำการเร่งความเร็วขึ้นมานะครับผมใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกเช่นเดียวกันนะครับและก็สุดท้ายครับผม skill ที่ห้าครับผมช่วงโค้งสุดท้ายนะครับผมจะทำการเร่งความเร็วขึ้นมานะครับใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกเช่นเดียวกันนะครับต่อไปครับผม event skill ครับผม event skill มีสอง skill นะครับผมนะ skill ที่หนึ่งก็คือเมื่อเข้าโค้งเนี่ยก็จะเข้าโค้งไวขึ้นนะครับนะเร่งความเร็วในช่วงเข้าโค้งนะครับแล้วก็ skill ที่สองครับผมก็คือช่วง ท้ายสนามนะครับผมก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ อ่าก็ตรงส่วนนี้นะครับอันนี้ก็ใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกทั้งนั้นนะครับดังนั้นวินทิเกตเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในการ์ดที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะในส่วนของสายวิ่งแทรกนะครับ อ่ะ ใบถัดมานะครับ ใบถัดมาคือใบนี้ครับตัวของวอดก้านะครับ เอส เอส อาร์ วอดก้าครับผมมีโพยคำตอบดังต่อไปนี้เลยนะครับมีทั้งการเพิ่ม power นะครับผมนะไม่ใช่ดิจะบอกให้ถูกคือมีแต่เพิ่ม power นะครับวอดก้านี่มีแต่ power ทั้งนั้นเลยนะครับเป็นอะไรที่ง่ายดีนะครับผมใครที่ชอบการ์ดที่แบบประมาณว่าเน้นในส่วนของการเพิ่ม power เนี่ยก็ต้องวอดก้านี่แหละครับนะ อ่ะ กลับมาครับผมมาดู skill กันดีกว่าครับผมต้องบอกเลยว่าในส่วนนี้เนี่ยวอดก้าเป็นหนึ่งในการ์ดที่มี skill เยอะมากเลยครับ skill ที่หนึ่งนะครับผมเป็น skill สนามนะครับ skill ที่สองครับผมก็คือทางตรงวิ่งดีขึ้นวิ่งอ่าเร่งความเร็วช่วงทางตรงนะครับถัดมานะครับผมเป็น skill เร่งความเร็วช่วงทางตรงเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ skill ที่สี่นะครับผมก็คือช่วงทางตรงครับผมจะฟื้นฟู stamina นะครับ skill ที่ห้าครับผมเป็น skill Last Spark ครับนะ ก็ทำให้ช่วง Last Spark เราวิ่งดีขึ้นนะครับ ต่อมาครับผมก็คือ skill ที่หกนะครับช่วงท้ายเกมครับผมจะเร่งความเร็วขึ้นมานะครับใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกนะครับ อ่ะต่อไปครับผม skill ที่เจ็ดนะครับผมช่วงท้ายเกมนะครับผมท้ายเกมเนี่ยก็จะทำการเร่งความเร็วขึ้นมานะครับใช้ในส่วนของระยะไมล์ครับ ต่อไปครับผม skill ที่แปดนะครับผมก็คือเร่งความเร็วนะครับผมช่วงทางตรงครับใช้ในส่วนของระยะไมล์นะครับต่อมาครับผม skill ที่เก้าครับผมก็คือเร่งความเร็วช่วงทางตรงเช่นเดียวกันนะครับใช้ในส่วนของสนามระยะกลางครับคือต้องบอกเลยว่ามีทั้ง skill Last Spark แล้วก็มี skill เร่งทางตรงนะครับผมเพียบเลยนะสำหรับตัววอดก้านะครับนะแกเป็น magnum เลยจ้ะถนัดแต่ทางตรงนะครับโอเค เรามาดูในส่วนของ Event Skill กันดีกว่านะครับ Event Skill มีสอง skill นะครับช่วง Last Spark เนี่ยหากมีม้าอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเราก็จะวิ่งแซงง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น skill ช่วยนะครับต่อไปครับผมเป็น skill ที่สองครับผมก็คือ ฟื้นฟู stamina ครับผมในส่วนของทางตรงนะครับผมเป็นระดับ rare skill เลยนะครับ อ่ะถอดไปเลยนะครับ ถัดไปมีอะไรบ้างครับผมเรามาดูกันดีกว่านะครับ ใบถัดไปครับผมก็คือตัวของทามาโมครอสนะครับทามาโมครอสเนี่ยมีผลคำตอบดังต่อไปนี้เลยนะครับทามาโมครอสเนี่ยต้องบอกเลยว่ามี skill ที่ฟื้นฟูในส่วนของการอีเวนต์ในส่วนของการเพิ่ม stamina เยอะมากเลยนะครับนะแล้วก็มีส่วนของเพิ่มความรู้นิดหน่อยนะครับติดติดมานะดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าสำหรับทามาโมะเนี่ยแค่ใส่แล้วมีคำตอบได้ขึ้นมาเราก็รู้แล้วครับว่างานนี้เพิ่ม stamina แน่นอนใครที่อยากได้ต้องการเพิ่มในส่วนของ stamina ชัวร์ๆก็ทามาโมะก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีนะครับ เรามาดูในส่วนของ event skill เอ้ยเรามาดูในส่วนของ skill กันดีกว่านะครับ skill ครับผม skill ที่หนึ่งนะครับผมช่วงกลางสนามนะครับผมก็จะอ่า heal ฟื้นฟูตัวเองให้ม้าเราไม่เหนื่อยนะครับใช้ในส่วนของสนามระยะกลางนะครับ skill ที่สองครับผมอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมม้าที่ใช้ในส่วนของแผนวิ่งแทรกเนี่ยก็จะคุมอารมณ์ไม่อยู่นะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็นการตัดกำลังเช่นเดียวกันนะครับ skill ที่สามนะครับผมก็คือช่วงกลางสนามม้าที่ใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกเนี่ยก็จะเหนื่อยง่ายขึ้นนะครับ skill ที่สี่ครับผมเร่งความเร็วช่วงทางโค้งครับผม skill ที่ห้านะครับผมช่วงกลางสนามนะครับผมจะทำการสับเปลี่ยนเลนนะครับตรงส่วนนี้ใช้ในส่วนของสนามระยะกลางครับ ถัดมานะครับผมก็คือ skill ที่หกนะครับ skill ที่หกเนี่ยก็คือม้าเราจะทำการวิ่งซ้ายขวาครับผมเพื่อไม่ให้เหนื่อยนะครับอันนี้ใช้ในส่วนของสนามระยะกลางครับแล้วก็ skill ที่เจ็ดครับผมอ่าฮะก็เหมือนเดิมนะครับผมเร่งความเร็วนะครับ ในส่วนของสายวิ่งแทรกครับอ่า debuff เยอะนะครับต้องยอมรับเลยนะการ์ดของทามาโมะนะครับ ต่อไปครับผมเรามาดูในส่วนของ Event Skill ครับผมมีสอง skill นะครับช่วงกลางสนามก็จะทำการฟื้นฟูกำลังตัวเรานะครับนะส่วน skill ที่สองครับผมช่วงกลางสนามก็จะทำการเร่งความเร็วขึ้นมาใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกครับ อ่า ถัดไปนะครับผม ก็จะเข้าสู่ระดับ เอส อาร์ แล้วนะครับนะตัวการ์ด เอส อาร์ ของ Ancient Flag นะครับผมก็จะมีดังต่อไปนี้เลยนะครับผลคำตอบครับผมสังเกตเลยว่าเป็นหนึ่งในการที่มีการเพิ่มพลังกายน่าสนใจมากเลยนะเป็นการที่มีการเพิ่มพลังกายเพิ่ม max เอช พี ด้วยนะครับนะดังนั้นใครที่อยากได้การ์ดสาย speed นะครับผมที่เพิ่มพลังกายเนี่ยผมว่าสำหรับตัวของ Ancient Flag ใบนี้ถือว่าน่าสนใจเลยนะเพราะว่าต้องยอมรับว่าการเพิ่มพลังกายเนี่ยมันทำให้เราสามารถจะเรียนและก็ออกฝึกมาได้บ่อยและถี่ยิ่งขึ้นนะครับ อ่าตรงส่วนนี้ผลคำตอบถือว่าน่าสนใจมากครับผมในส่วนของ Ancient Flag นะครับ เอส อาร์ เองนะครับใบถัดมาครับผมเรามาพูดถึงในส่วนของอ่า skill กันดีกว่านะครับ skill มีทั้งหมดห้า skill ครับผม skill ที่หนึ่งครับผมก็คือ skill สนามหารสี่ร้อยลงตัวนะครับสนามไหนที่โดนสี่ร้อยหารลงตัวเราก็จะวิ่งดีขึ้นนะครับ skill ที่สองครับผมก็คือเร่งความเร็วทางตรงครับ skill ที่สามครับผมก็คือเร่งความเร็วทางตรงเช่นเดียวกันใช้ในส่วนของแผนวิ่งแทรกครับ skill ที่สี่ครับผมเร่งความเร็วทางโค้งครับผมใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกครับและก็ skill ที่ห้าครับผมตรงส่วนนี้ก็เป็นการเร่งความเร็วเช่นเดียวกันนะครับผมใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกนะครับ ก็โอเคนะ มีแต่ skill สายวิ่งแทรกทั้งนั้นนะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งในการ์ดใครที่เล่นสายวิ่งแทรกเนี่ยไม่น่าพลาดนะครับผมในส่วนของการ์ด เอส อาร์ ใบนี้นะครับ จัดว่าน่าสนใจเลยแหละนะ ต่อมาครับผมเรามาดูในส่วนของ Event Skill ครับผมมีทั้งหมดสอง skill นะครับ ก็ถ้าเกิดเราดังที่สุดนะครับผมเราก็จะวิ่งดีขึ้นครับผม skill ที่สองครับผมเป็น skill Last Spark ครับนะก็ Last Spark เราจะวิ่งไวขึ้นนะครับ ก็รวมๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นสายวิ่งแทรกเนี่ยต้องบอกว่าการ์ดของใบนี้นี่ถือว่าน่าสนใจมากนะในเรื่องของ skill แล้วก็ event card ด้วยนะครับนะใครที่มีการ์ดใบนี้เล่นสายวิ่งแทรกเนี่ยไม่รู้จะใส่อะไรเนี่ยผมแนะนำเลยครับว่าใบนี้มาก่อนเลยดีกว่านะครับ ถัดไปครับผมก็คือตัวของ Night Slasher ครับ เอส อาร์ Night Slasher มีผลคำตอบดังต่อไปนี้เลยนะครับผมสังเกตเลยว่า Night Slasher เนี่ยจะมีในส่วนของการ์ดที่เรียกว่ามีหลายอย่างนะมีทั้งการเพิ่ม max กำลังกายเพิ่มอารมณ์นะครับรวมถึงการเพิ่มอ่า stamina ครับตัวส่วนนี้เลย ดังนั้นเนี่ย Night Slasher เนี่ยต้องเป็นไปได้เนี่ยควรจำผลคำตอบนิดนึงนะเพื่อเลือกผลคำตอบหรือเลือกเอฟเฟกต์การ์ดที่ดีที่สุดนะครับนะแต่หลักๆก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายหรอกมันมีแค่สอง choice ให้เลือกนะครับนะ <laughs> อ่ะ เรามาดูในส่วนของอีเวนต์กันดีกว่านะครับอีเวนต์ไม่ใช่เรามาดูในส่วนของ skill กันก่อนนะครับ skill Night Slasher อย่างที่บอกครับผมว่ามีไม่ค่อยเยอะนะ ในส่วนของอีเวนต์ตอบคำถามครับดังนั้น event skill เลยเพียบเลยนะและก็ skill แดงอื้อเลยนะครับนะ อ่ะ skill ที่หนึ่งครับผมอันนี้เป็น skill สนามนะครับ skill ที่สองครับผมช่วงทางโค้งนะครับผมก็จะ วิ่งดีขึ้นนะครับเร่งความเร็วช่วงทางโค้งแล้วกันนะ skill ที่สามครับผมช่วงต้นเกมนะครับผมม้าเราจะทำการฟื้นฟูตัวเองนะครับ แล้วก็ skill ที่สี่ครับผมช่วงท้ายเกมม้าเราจะทำการเปลี่ยนเลนครับผมให้วิ่งดีขึ้นนะครับ แล้วก็ skill ที่ห้านะครับผมช่วง อ่าท้ายเกมครับผมม้าตัวไหนใช้สายวิ่งแทรกครับผมก็จะเหนื่อยง่ายอาจจะโดนลดความเร็วลงนะครับนะ อ่ะ ถัดมานะครับ ก็เป็น skill ที่หกนะครับ อ่ะช่วงหกนี่ก็คืออ่าม้าตัวไหนครับผมที่ใช้ในส่วนอ๋อไม่ใช่นะครับสำหรับตัว อ่า ข้อหกนะครับ skill ที่หกนะครับแบบหนึ่งนะ อ่ะโอเคนะครับ skill ที่หกครับผมช่วงกลางสนามนะครับกลางสนามเนี่ยอ่า ม้าที่อยู่ด้านหน้านะครับผมจะทำการสับสนนะครับผม ใช้ในส่วนของสนามระยะกลางนะครับตรงส่วนนี้ แล้วก็ skill ที่เจ็ดนะครับผมช่วงท้ายสนามนะครับม้าเราก็จะฟื้นฟูตัวเองเล็กน้อยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับผม skill ที่แปดนะครับช่วงท้ายเกมนะครับผม ท้ายเกมนะก็ม้าที่ใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกนะครับวิ่งแทรกนี่ก็จะ สับสนนะครับตรงส่วนนี้ ก็โอเคนะครับ เป็น skill ที่ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะ ถัดมาครับผมเรามาดู Event Skill ครับผมมีสอง skill นะครับ ช่วงกลางสนามนะครับผมจะทำการเร่งความเร็วขึ้นมา และก็ skill ที่สองครับผมก็คือเมื่อกำลังหมดเราจะทำการ มีออกแรงฮึดอีกมาอีกขั้นนะครับผมใช้ในส่วนของสนามระยะไกลนะครับ เอาละมาดูใบถัดไปกันดีกว่าครับผม ใบถัดไปครับผมก็คือใบนี้เลยนะครับ ตัวของมาจิคาเนะนะครับนะ ตัวมาจิคาเนะนะครับผมมี อ่า choice skill ดังต่อไปนี้เลยนะครับ มาจิคาเนะเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะ อ่า ดีนะ เพราะว่าเอาจริงก็คือแต้ม skill ที่แจกมานะครับผมจะเน้นในส่วนของการแจกแต้ม skill หรือการฟื้นฟูพลังกายนะครับนะในส่วนของมาจิคาเนะครับดังนั้นเนี่ยโพยคำตอบก็เลยถือว่าน่าสนใจเอาเรื่องเลยนะครับ นะ ถัดไปนะครับก็คือในส่วนของ skill ครับ skill ที่หนึ่งนะครับผมก็เป็น skill สนามนะครับ skill ที่สองครับผมก็คือช่วงกลางสนามนะครับผมก็จะทำการฟื้นฟูตัวเองนะครับ skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยเป็น skill ที่อ่า ม้าที่วิ่งตามนะครับผม หากเรานำอยู่เนี่ยม้าที่วิ่งตามเนี่ยก็จะเหนื่อยนะครับก็ถือว่าเป็น skill ดูดพลังงานกันละกันนะครับของม้าที่วิ่งตามหลังเรามานะเป็น skill ที่ดีมากครับ skill ที่สี่นะครับผมก็คือช่วงทางโค้งนะครับผมจะทำการเร่งความเร็วขึ้นมาใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกนะครับผม skill ที่ห้าครับผมช่วงอ่าท้ายเกมนะครับผมตัวเราก็จะฟื้นฟูตัวเองครับผมใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกนะครับ ต่อไปครับผมก็คือ Lucky Seven นะครับผมก็เป็น skill ที่หกนะครับผมทำไมไม่ใช่ skill ที่เจ็ดนะเมื่อเราอยู่ลู่วิ่งที่เจ็ดเนี่ยก็จะวิ่งดีขึ้นนะครับผมและก็สุดท้ายครับผม skill ที่เจ็ดนะครับผมนะ อ่า อะไรวะเมื่อเข้าสู่ระยะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเมตรนะครับผมตัวส่วนนี้ตัวเราก็จะฟื้นฟูตัวเองนะครับนะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เลย อ่ะมาดูในส่วนของ Event Skill กันดีกว่านะครับ Event Skill ครับผมก็วิ่งขวานะครับผมวิ่งขวาดีขึ้นนะครับนะ หลักหลักก็จะมีเพียงโอเคครับผมหลักๆก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมในส่วนของอ่า sub card นะครับผม support card ครับ ที่ใช้ในส่วนของสายวิ่งแทรกนะครับผมก็ต้องยอมรับว่ามีการ์ดน่าสนใจหลายใบเลยนะครับรวมถึงบางใบก็ไม่ต้องให้มันตรงสายสาย sup ไอ้นี่ก็ได้นะใครที่อยากใช้เงื่อนไขครับผมก็เอามาใส่นะครับผมในปาร์ตี้นะครับผมไอ้จัดใน deck นะครับผมแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์แค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับนะโอเคครับผมงั้นวันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมในส่วนคลิปถัดไปยังไงก่อนจากกันฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะแล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ